สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม อะไรนะ ชื่อเกม <laughs> มันชื่อเกมอะไร Disney Infinity Marvel Super Hero นะครับ part ที่ 8 นะครับเอาแล้ววีนอมมาวงมาวากันเลย ก็ part นี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ บอกเลย เกมนี้ มันจบแล้ว คือมันไม่มีภารกิจได้ทำแล้วครับทุกคน คือคลิปนี้ผมมาอัดเพื่อที่จะบอกว่า ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามเกม <laughs> Disney Infinity Marvel นะครับ ก็คงเป็น part จบของเกมนี้แล้วนะครับ มันไม่มีแล้วอ่ะ ผมจะเอา part นี้เป็น part จบนะครับ มันไม่มีให้เล่นแล้วนะครับ มันไม่มีอะไรให้เล่นแล้วอ่ะง่ายๆนะครับ ใน map คือจะเป็นภารกิจเสริมอย่างเดียวปกติ อันนี้คือ mission ภารกิจหลักนะครับ ซึ่งมันไม่มีแล้วทั้งภารกิจสักเอ้ยภารกิจสักอะไรภารกิจหลักแล้วก็ภารกิจ เสริมนะครับ ภารกิจเสริมที่เป็นแบบ ย่อยๆอย่างเงี้ยครับ ช่วยบ้านเมือง แต่ตอนนี้เหลือแต่แบบภารกิจให้วิ่งนู่นวิ่งนี่นะครับ ก็นะครับ ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับเกม Disney Infinity Marvel นะครับ จริงๆผมกะจะ มาทำให้มันจบ อ้าวแต่จริงที่ไหนได้มันจบตั้งแต่ part ที่ 7 แล้วนะครับ 2 เดือนที่แล้วจบแล้ว โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็มาบอกทุกคนแล้วกันว่า
Why don't you turn around and head back towards the action, hero?
มันจบแล้ว เฮ้ย จบแล้ว เอ้า ทำไมอ่ะ ทำไมไปไม่ได้อ่ะ เอ้ยหรือว่ายังไม่จบวะ ไหนไปดูดิ <laughs> แต่มันไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะเพื่อน แต่เมื่อกี้เราบินไปตึกโทนี่ไม่ได้เหรอ
Where do you think you're going? The drama's back here in the city.
ทำไมอ่ะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมตัวเราเป็นไฟอ่ะ ดูตัวผมดิ มันร้อนเหรอ มันร้อนจัดหรือว่าไง มันร้อนเหรอหรือว่าอะไรวะ ทำไมมันไปไม่ได้วะ <laughs> นี่ดูดิ เมืองมันเป็นสีนี้ครับ จริงๆเมืองไม่ได้เป็นสีนี้นะเนี่ย นี่ไงมันไม่ให้ไปจริงด้วย ทำไมวะ โอเค น่าจะจบแล้วครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ผมก็งง ผมเข้ามาดูอีกรอบผมยังงงเลย มันไม่เห็นมีอะไรให้ทำเลยครับ คือโล่งโจ้งอะไม่มีภารกิจให้ทำ เอาเป็นว่าผมขอตัดจบแบบเท่านี้ อันนี้คือภารกิจ complete นะครับ คือที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ย อุ้ยเราทำภารกิจเยอะเหมือนกันนะ จะว่าไป เยอะเหมือนกัน นอกนั้นก็ไม่มีแล้วครับ โล่งโจ้งหมดแล้ว ก็เดี๋ยวไปทำเกมอื่นต่อนะครับ มีเกมที่ค้างอีกไหม ไม่น่ามีแล้วนะครับ สำหรับช่องผม ผมจะได้เริ่มเกมใหม่ สำหรับคนที่ถามว่าเกม Spiderman ของ PS4 พี่จะเล่นไหม ก็ตอบได้เลยว่าก็ต้องดูก่อน <laughs> ทรัพยากรตังก่อนนะครับ เพราะว่ามันลงแต่ PS4 หรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมก็อยากเล่นกันนะ แต่แบบ ตังกูเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยครับ อยากเล่นมากแต่ว่าไม่รู้
Found a crossover coin.
จะยังไง
Collect them all to allow this crossover character to enter this playset
เฮ้ย ทำไม ตึกนั้นไม่รู้
and unlock exclusive missions.
เอาเป็นว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอไปดูนู้นกัน เล่นไอ้นี่กัน มันบินได้ มันสะดวก ทำไมตรงนี้เป็นรูวะ ตึกออชคอป ตึกออชคอปเป็นรูโบเลยครับ หรือว่าจะมีเรื่องที่ออชคอปกันแน่นะเนี่ย นี่อะไรอ่ะ โอ้โห กูต้องเก็บตั้ง20 อันเลย ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ หมดของที่จะให้ทำให้เล่น เนี่ยนะครับ มันจะมีภารกิจอย่างนี้เนาะ ที่จะให้เล่น แต่ว่าเป็นภารกิจแบบจับไปลงจับเวลาเนี่ย เนี่ยครอบครัวอะไรของมันเนี่ย โอเค ไว้สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม Disney Infinity มาจนถึง part จบ part นี้ part นี้คือ part จบ นะครับผม เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอลาไปก่อนกับ มันชื่ออะไรนะ กูลืมอ๋อโนวา ต้องขอลาไปก่อนกับโนวาคุงนะครับผม แหมแห้งไหม เอาไว้ติดตามชมคลิปเกมอื่นๆนะครับ ขอบคุณมากที่คนที่ติดตามมานะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้คือคลิปจบของเกมนี้แล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนละกัน นี่เท่ โอ้โห มีโชว์ก่อน สวย โนวาสวย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ